ต้องน้ำหนักลง
แกจับ
เดี๋ยวแพ้เลย
ไม่ได้ไม่ได้ดึงอะไรเลย
ไม่ไม่ไม่
แค่จับเฉยๆ
ไม่ใช่คือรู้
เรียกได้ว่ากระแสในตอนนี้ของทางด้านคุณปูมัณฑนาค่ะกำลังลุกลาม ซึ่งก็ทำให้เรื่องราวดราม่าเมื่อ สิบหก ปีก่อนเนี่ยกลับมาอีกครั้ง กับข่าวที่หลายๆคนคงจำได้ข่าวเกาเหลากับนางเอกชื่อดังคุณขวัญ อุษามณีไวทยานนท์ที่เคยเป็นประเด็นกันเรื่องจิกหัวกลางกองถ่ายละครมาก่อน ซึ่งก่อนหน้านี้ค่ะทางด้านสาวขวัญได้ออกมาให้สัมภาษณ์ผ่านรายการแฉ และพูดถึงเรื่องราวในอดีต ซึ่งพอสาวขวัญออกมาพูดเนี่ยก็ต้องบอกว่าก็มีคนค่ะเข้ามาขอโทษกันอย่างมากมายที่เคยต่อว่าเธอในอดีตและเข้าใจกันแบบผิดๆล่าสุดค่ะคนสนิทของคุณปูมัณฑนาได้แจ้งกับสื่อมวลชนในเรื่องนี้ค่ะว่าคุณขวัญ อุษามณีเนี่ยหิวแสงเรื่องมันผ่านมาแล้ว สิบหก ปีจะออกมาพูดเพื่อเลิกโกหกประชาชนได้แล้วพร้อมเล่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อ สิบหก ปีที่แล้วด้วยค่ะโดยคนสนิทของคุณปูค่ะได้เล่าว่าเหตุเกิดมาจากกองถ่ายละครเรื่องปมรักรอยอดีตของช่องเจ็ดซึ่งในเรื่องเนี่ยคุณปูรับบทเป็นแม่เลี้ยงของขวัญ อุษามณีซึ่งในบทละครต้องมีฉากฟาดฟันกันอยู่แล้วแต่เรื่องประเด็นที่คุณขวัญ อุษามณีมีปัญหากับคุณปูมัณฑนาสืบเนื่องมาจากในกองถ่ายวันนั้นคุณขวัญหนีกองถ่ายไปกับเพื่อนชายอีกคนอักษรย่อปอปาผ่านไปสิบนาทีเพื่อนชายอีกคนนึงอักษรย่อกอไก่ได้มาหาที่กองถ่ายและได้โทรศัพท์หาคุณขวัญว่าทำไมไม่อยู่ที่กองถ่ายซึ่งคุณขวัญก็ได้ตอบกลับเพื่อนชายอักษรย่อกอไก่ว่าได้มีปัญหากับคุณปูปรยาและปูมัณฑนาหลังจากนั้นเพื่อนชายอักษรย่อกอไก่ได้เดินไปด่าดารารุ่นน้องและคุณปูมัณฑนาทั้งทั้งที่ดารารุ่นน้องอีกคนและคุณปูมัณฑนาทั้งสองไม่รู้เรื่องเลยหลังจากนั้นคุณปูจึงได้แจ้งเจ้าของค่ายละครปมรักรอยอดีตเกี่ยวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเจ้าของค่ายละครจึงได้โทรศัพท์ไปหาผู้ใหญ่ทางช่องเจ็ดและผู้ใหญ่ทางช่องเจ็ดได้โทรศัพท์ไปหาผู้บริหารแกรมมี่เกี่ยวกับประเด็นเพื่อนชายอักษรย่อกอไก่ไม่ควรเข้ามายุ่งวุ่นวายในกองถ่ายช่องเจ็ดเพราะว่าไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับการถ่ายละครวันต่อมาก็ได้มี เอส เอ็ม เอส เข้ามาในมือถือของคุณปูซึ่งมีเนื้อหาข้อความทำให้ครอบครัวแตกแยกคุณปูมัณฑนาจึงได้เข้าแจ้งความที่สน.ทองหล่อและได้ส่งเบอร์โทรศัพท์ที่ได้ส่งข้อความก่อกวนมาหาคุณปูให้กับเจ้าหน้าที่ตำรวจสอบสวนแล้วป้านีได้ให้ถ้อยคำกับเจ้าหน้าที่ตำรวจดังนี้ว่าเบอร์โทรศัพท์นั้นเป็นเบอร์โทรศัพท์ของป้านีจริงแต่วันนั้นมีเพียงคุณขวัญ อุษามณีที่ยืมใช้โทรศัพท์แต่เพียงผู้เดียวหลังจากนั้นผู้ใหญ่ทางช่องเจ็ดได้เรียกคุณปูไปคุยเพื่อไม่ให้เอาเรื่องคุณขวัญและผู้ใหญ่ทางช่องเจ็ดงดไม่ให้งานละครหนึ่งปีพร้อมทั้งไม่ให้คุณแม่คุณขวัญ อุษามณีเข้ากองถ่ายแต่ทางผู้ใหญ่ช่องเจ็ดยังไม่ให้ถอนแจ้งความถ้าคุณขวัญยังไม่เลิกก่อกวนคุณปูก็ให้ดำเนินคดีตามกฎหมายได้เลยเรื่องประเด็นฉากละครเรื่องปมรักรอยอดีตในฉากวันนั้นไม่ได้มีคลิปหลุดใดๆจากทีมงานทั้งสิ้นอย่างที่คุณขวัญ อุษามณีกล่าวมาแต่อย่างใดแต่เป็นคลิปที่มาจากรายการบันเทิงดาวกระจายซึ่งนักแสดงและทีมงานทุกคนก็รับทราบว่ามีรายการมาถ่ายอยู่แล้วคุณขวัญ อุษามณีก็แสดงท่าทางตามที่เห็นในคลิปมีเจตนาให้ทุกคนเข้าใจผิดคิดว่าคุณปูมัณฑนา ใช้แรงจิก แรงดึงให้ตัวเองเจ็บ ซึ่งทางทีมงานและนักแสดงทุกท่านเห็น และเข้าใจเหตุการณ์ในวันนั้นว่าไม่มีอะไรเลย เป็นเพียงฉากในละครเท่านั้น คุณปูมัณฑนาไม่ได้มีเจตนาตามที่คุณขวัญ อุษามณีกล่าวอ้าง ซึ่งก็ต้องบอกว่าเรื่องนี้ค่ะดูเหมือนว่าจะไม่จบง่ายๆ เพราะว่าต่อกันไปต่อกันมา เอาเป็นว่าค่ะหากมีความอัปเดตขึ้นหน้าอย่างไรค่ะ ทางเราจะรีบนำมาแจ้งให้ทราบในทันทีค่ะ
ไทยนิวส์สื่อออนไลน์คุณภาพที่รวบรวมทุกไลฟ์สไตล์มาเสิร์ฟคุณทุกวัน อย่าลืมติดตามข่าวด่วนคลิปดีๆและสาระความบันเทิงครบรสได้ทุกช่องทางที่ไทยนิวส์